เออ อันนี้กินกับเด็กชอบอยู่ งั้นแกพอมีความสุข
โอเค นี่ครับโอ้โหมาคนแรกเลย คือก็จะ แจก Robux อะ
ตอนนี้
ก็มันเหลือเนาะ
ว่าร้านเนี่ยเป็นร้าน
ก็แจกนิดหน่อย
คือเขาเป็นร้าน
เอาคนละเท่าไหร่ดี
ขาย
2
เดี๋ยววันนี้
1 โอ้โหมา6
ครับ
Robux
ปลา
อ่ะ
พี่เล็กเดี๋ยวเอา
คือก็จะเริ่มเป็นเสียงอีกโอ้
ทานนี่เลยครับ
ไฮดีครับโอ้โหเอา3คนแล้วเหรอ แจก Robux เหมือนเดิมเนาะก็พิมพ์ชื่อมานั่นแหละมาหนึ่ง ชึบ โอเค เป็นชื่อ Roblox แล้ว แต่ต้องไปทำเพิ่มโอเค เปลี่ยนเป็นตามชื่อช่องละง่ายดี
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะเล่น arsenal ก่อน
แล้ว
ตาหนึ่ง
วันนี้
อ่ะฮะ
หมูนะแล้วก็เกี๊ยวพิเศษ
ชึบ
แล้วก็มีเกี๊ยวปลาทอดด้วย จานนี้คือพิเศษประมาณ40 บาทถ้าธรรมดา30 บาทใช่ไหมครับป้า บอกแล้วถ้าเกิดจะมา
arsenal
เพราะว่าร้านนี้คนกินจริงป้าเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงประมาณเกือบ4 โมงเลยนะลองชิมดูนะ
เดี๋ยวห้องไลฟ์สด
ใกล้ๆเดี๋ยวฉันแปะ
พูดคุยรวมมันเล่นเกมอื่นโอเค
เครื่องเยอะมากเลยนะร้านนี้คนเยอะมาก
โอ้โหนี่มัน3คนดู อะไรเนี่ยแล้วอยู่ดูก็เป็น6
แบบไม่ได้จัดมากถ้าอยากให้จัดมากก็
บางทีมันก็บักยังไม่รู้ ตอนแรกก็คนดู5สักแป๊บก็เหลือ3แล้วมันก็เด้งมาเป็น6
อะไรที่แบบ
ก็แปลกดีเหมือนกัน
ก็สั่งพริกก็
ชิบ มันต้องมีสักคนไม่มีอีกเจริญ โอ้ จะเจอคนไหมนี่ โอ้ยชาตินี่ ชิบอย่าคิดว่าไม่เห็น ว้า โอเค แป๊บนึงอ๋อ โอเค
เกี๊ยวปลาอร่อยมาก
ได้ยินเสียงใครเต้นวะ
เราบอกว่าเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะถ้ามีอะไรนะเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนท้ายตลาด
โอ้ อยู่ที่เราสดอีกแล้ว ออกแป๊บ S A A V 1มา คอมเมนต์มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย งง โอ้มาละ
เอามาแล้วเหรอ
เล่นอะไรอยู่เนี่ย arsenal
พี่ พี่อยากเข้ามาแล้วพี่ก็ไปทำมุกแป๊กแล้วพี่ก็ไปพี่ไม่ควรทำอย่างนี้นะ
แป๊กอะไร
เข้ามาทำมุกแป๊กปุ๊บแล้วก็ออกไปเนี่ยไม่ควรนะ
แป๊ก แป๊กตรงไหนไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำโอเค
ไม่อะอย่าเล่นมีมดิไม่เอามีม
มีมอะไรอะ มีมอะไรนี่ มึงรำคาญ
เราต้องเป็นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งพี่
easy
easy อะ
เปล่าหรอก
อย่าบอกนะว่าพี่เตะมันออกอะ
ไม่ได้เตะแค่ย้ายเฉยๆ
ว่าแล้ว
easy ไหม
easy
เยี่ยมจริง
จะได้ไม่ต้องเข้าออกบ่อย
เยี่ยมจริง
ถามหน่อยพี่เรียนสวนกุหลาบกุหลาบทนปะ
ๆหืม ใช่ทำไม
พี่สอบเข้าหรือว่าพี่ยังไง
ก็ต้องสอบเข้าดิจะบินเข้าเหรอ
เย้แสดงว่าเรียนเก่งน่าดูเลยดิสอบเข้าสวนกุหลาบ
ไม่หรอก คือมัน เอาจริงคือมันกากมากเลยนะที่เราเรียนแต่คือแบบ ไม่หรือมันเป็นโรงเรียนแบบคนละสูตรกับที่เราเรียนมามั้งตอนแรกอะ ลองเทียบสวนใหญ่กับสวนแบบ อะไรวะ สวนที่เราไปเรียนดิ มันจะต่างกันแบบลิบลับเลยอะ
รีบรับ
ใช่
โอ้อันนั้นโรงเรียนดังนะ กุหลาบอะ
ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับคนที่เก่งที่สุดในห้องเขายังสอบเข้าไม่ได้เลย ก็แสดงว่านั่นแหละไอ้ที่เราเรียนเขามันง่าย
พี่ฟูหรือพี่อะไรเนี่ยทำไมถึงพี่เข้าสวนกุหลาบได้วันเนี้ย
มันพื้นอะเข้าใจไหม
ปิดโคล่า
เออนั่นแหละ อ้อ
โอ้เก่งนะเนี่ยโอ้โห
อื
เข้าสวนกุหลาบได้
ม กากมาก
ที่ระดับพระเจ้า
มันเป็นทนอะซึ่งมันเป็นย่อยๆๆมาอีกทีแล้วมันก็เป็น
อันนี้คือสาขาย่อยไม่ใช่สาขาหลัก
แล้วทำไม เออคนดูอย่างน้อยเลย ช่วงเนี้ยไม่เข้าใจ
พี่ไม่ได้ไลฟ์นานอะ
เออ
พี่ท้อเลยใช่ไหมพี่จะไม่ทำ YouTube แล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเออเออหยอก มันก็ท้อบ้างบางที หายไปแบบนานเลยอะ
เออ ก็คนดูสี่คนเลยนะเว้ย
มันก็ติดสี่คนแต่ไม่เป็นเลยเอ้ยเออเข้ามาละ
พี่ดูอะไรเนี่ย อันนี้พี่ดูอะไรเนี่ย
ดูอะไรไม่ได้ดู
พี่ดูอะไรเนี่ย
เฮ้ยโย
ดูอะไรยังไม่ได้ดูอะไรเลย วัด
เก้าสูบยาเก้าสูบยา
มากันละ
เก้าสูบยา
ก็นั่นแหละแจก Robux อยู่
อย่าเชื่ออะไร แจก Robux
มันเป็นที่เหลือจากการไปเปลี่ยนชื่อมาก็นั่นแหละมาแจก
เล่น arsenal ดีกว่า ไม่มีอะไรทำได้10
เอ้ย
นาที
เออ
เล่น Blox Fruits ดีกว่า
เรามาขับรถเล่น พีไลท์ดึกอ่ะเออว่ะใช่ไหมมันดึก
พี่ถามหน่อย
คนเล่นอยู่สองคนอ่ะทีมเมอร์เอ็กกับอะไรนะ
อยากเห็นหน้าพี่ว่ะ
โอ้โห
ทีมเมื่อเอ็กนั่นมันคือมึงเว้ย อย่ามาเนียน
ไม่อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงอ่ะ
เออ
แล้ว
อยากเห็นหน้าเราเหรอ
มีคนเล่นอยู่สองคนอ่ะมีคน dislike หนึ่งคนไม่รู้ใคร
พี่จะเปิดหน้าตอนกี่ sub เนี่ยฮะ
ถ้าเกิดพร้อมเราก็จะเปิดอะแต่มันจะแบบเปิดไม่หมดเข้าใจปะ
มึง มักสื่น
เปิดแบบ
ครับ
เออไม่หมดอะ
เปิดตอน
ชิบ
แน่
เออ
พี่น่าจะเปิดตอนหนึ่งเออ
พันยังไม่ถึงเลย
เฮ้ยใกล้แล้วนี่ก็ใกล้แล้วนี่
เอา บ้าบอยังไม่ถึงพันเลยนี่เพิ่งร้อยไอ้บ้า
พี่เล่นอะไรอ่ะ
ใจเย็น
พี่เล่นอะไร
มิดไนท์
พี่เล่นอะไรเนี่ย
มิดไนท์เลนซิ่งจบ
อยาก1-1 arsenal จริงเลย
มาก็ได้มา1-1มา20 นาที
L L L L
พอแล้ว
ถ้ายังไม่มีใครเอาค่อยแจกต่อพรุ่งนี้
พี่ครับ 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 คือผมอยากได้ Robux
เออก็พิมพ์ชื่อมาแล้วก็เข้ากลุ่มโอเค
Roblox อะไรคืออยากได้ Roblox วะ Roblox
Robux Robux Robux
เล่นเดียวพออ่ะ
รอรับ Robux ได้เลยช่วยข้าพเจ้าด้วย
สเต็ปเดิมบั๊ก เออไม่ใช่บั๊กข้าม
Robux Roblox ดิเอานี้ด้านล่างไหนพี่ไหนลิงก์อ่ะไหนลิงก์อ่ะ
อยากได้ Roblox โอ้โหไปเป็นไป
ไม่รู้
เพื่อ
ขอคนสร้างเขาสิ แท้
ลิงก์ Discord ติดต่อผมแนะนำ Discord พี่ต้องแจก Facebook ก็ได้นะ ผมว่าไฟนี่พี่ล้างมากเลย
เออจะเป็น
เออใช่ไหมมันล้างอะ
ไลน์ โอ้โหพี่แจกไลน์เลยเหรอเนี่ย โอ้โหแจกไลน์เลย
เอา
จริงเหรอ
ทำไมอะ
เลยเหรอ ว่าสาวจริงเหรอ
โอ้โห แจกแค่ดิสกับเฟซก็พอแล้วโอ้โหแจก ID ไลน์เลยเนี่ย
เอาไม่รู้เผื่อมันต้องติดต่อ ผมมีสปอนเข้าแบบเนี้ยถึงมันจะไม่มีก็เถอะนะ
อีเมลไม่ใช่เหรอสปอนอีเมลนะสปอนมาเข้าทางอีเมล
อ่ะใช่เหรอ
เออ
ก็ไม่รู้อะ
อีเมลของกันในการสปอนเซอ
คือเราต้องเปลี่ยนไอ้แถบใหม่เว้ยเพราะคือเราเปลี่ยนชื่อ Roblox
พี่ถามหน่อยดิไอ้นี่พี่ ทำไมพี่ถึงไปเล่นเกม
เออไลฟ์สั้นๆแล้วกัน
Mid Town Midnight Town วะอะไรเกม
มันเป็นเกมที่แบบ มันมีรถแบบเยอะกว่าเกมอื่นอะแล้วมันเป็นรถแบบที่เกมอื่นเขาไม่ค่อยใส่กันแล้วมันเป็นรถที่แบบคนหลายคนชอบแบบเนี้ย แล้วอีกอย่างคือมันแต่งได้แบบ
อืม
แต่งได้ยันแบบฝากระโปรงหน้าแต่งได้ยันไฟแต่งได้ยันล้อสเกิร์ตแบบเนี้ย ซึ่งเกมอื่นมันไม่ค่อยทำอ่ะเราก็เลยชอบนั่นเลย
อ๋อ แต่ผมไม่ถูกแนวรถเท่าไหร่วะ
ครับ
อืม
ครับแม่ งั้นไปละบาย
อืม
เบอร์ เฮ้ย
เบรอ
เรา1-1ไหม
โอเวอร์ละวันนี้คนดูน้อยปิด
น่าสงสารจริง
อ่ะเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้ก็ได้อ่ะ
ค่ะเขาคุกไม่ทัน
<laughs>